ตั้มครับ พามาซื้อห้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ตึก 17 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนะครับ ที่ปล่อยเช่าแล้วก็ปล่อยขายกันนะครับ ว่าเป็นห้องไหนนะครับ มันก็คือตึก 17 นะครับผม ด้านหลังไปก็เป็นตึก 18 นะครับ ตึก 17 ก็ ทำเลก็จะดีนะครับ ฝั่งนี้เป็นสวนสุขภาพนะครับ ติดกับสวนสุขภาพเลย อันนี้ก็สามารถจอดรถจอด จักรยานยนต์ได้นะครับ นี่ครับตึก 17 นะครับ แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับผม ฝั่งนี้เป็นสวนสุขภาพออกกำลังกายได้นะครับ ที่จอดรถก็ จอดรถยนต์ก็สามารถจอดด้านนอกนี้ได้นะครับ ห้องเราอยู่ชั้น 4 นะครับ ก็คือห้องนี้เลยนะครับนี่ ห้องนี้เลยนะครับนี่1 2 3 4นะครับ ชั้น 4 นะครับ มีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ ไม่มีลิฟต์นะครับผม ต้องเดินขึ้นลง ด้วยเท้าเท่านั้นนะครับ ของเราอยู่ชั้น 4 นะครับ ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถจอดรถได้นะครับ จอดรถจักรยานรถยนต์ รถจักรยานยนต์ได้นะครับ เดินขึ้นไปนี่เลยนะครับ ชั้น 2 แล้วนะครับ ชั้น 3 แล้วครับ ชั้น 4 ครับ เดินมาถึงชั้น 4 ห้องอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ห้องนี้เลยนะครับ 349/147 นะครับ มีประตูเหล็กดัดนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพิ่ม ความปลอดภัยให้นะครับ ไปชมด้านในกันเลยครับ เข้าไปชมภายในห้องนะครับ ฝั่งด้านขวามือก็เป็นห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ทาสีใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ห้องโคมไฟเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ในห้อง โถงก็จะมี เตียงที่นอนนะครับ เตียง5ฟุตที่นอนนะครับหนานุ่มเลยนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ มีผ้าม่านนะครับผม มีแอร์ใหม่เลยนะครับ TCL นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ประหยัดไฟนะครับ ขนาด 18,000 BTU นะครับ มีโต๊ะทำงานให้น้องด้วย1ตัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น มี ตะแกรงกันตกนะครับ แล้วก็มีตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยนะครับ มีซิงค์ล้างจานนะครับ ให้นะครับ ราวตากผ้านะครับ สามารถซักผ้าแล้วก็มาตากผ้าได้เลยนะครับ ทาสีใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับระเบียงนะครับ สนใจเช่าห้องนะครับ โทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับ 0982852689 0982852689 นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ก็รอให้บริการ ทุกท่านอยู่นะครับ สวัสดีครับ